ในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่เราเจ็บปวดไหม เจ็บปวดดังนั้นความกตัญญูไม่เคยทำร้ายใครนะคะบุญใหญ่ที่เราดูแลพ่อแม่มีสิบสองอย่างพร้อมกันลงท้ายหนึ่งทำให้เป็นผู้อด ดังๆหนึ่งทำให้เป็นผู้อด สองทำให้เป็นคนมีสติรอบ สามเป็นผู้มีเหตุ สี่เป็นผู้พ้นจากทุกภัย ห้าได้ลาภมาโดย หกทำให้แคล้วคลาดยามครับ เจ็ดทำให้เทวดามารัก แปดทำให้ได้รับการยก เก้าทำให้เจริญก้าว สิบทำให้มีลูกที่ สิบเอ็ดมีความ สิบสองเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ชนรุ่น นี่คือสิบสองข้อใหญ่ที่เราได้รับอานิสงส์ดังนั้นมีกระบวนการของการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณที่ถูกต้องหนึ่งต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ผู้มีพระคุณ เวลาเราโตมาเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วพ่อแม่ของเราก็ต้องเริ่มแก่ลงสิ่งที่เราจะต้องเลี้ยงดูท่านตอบแทนก็คือคอยดูแลท่านเยียวยาท่านสิ่งที่จะต้องระวังที่สุดเลยคือคำพูดที่ ทำให้แคลงใจอย่างเช่น เวลา พ่อแม่ซื้ออาหารมาให้เรากินแล้วเราไม่ชอบเราจะปฏิเสธใช่ไหมคะอ่าแต่เวลาพ่อแม่แก่ตัวลงแล้วเวลาเราโตขึ้นเป็นหนุ่มสาวแล้วเวลาเราซื้ออาหารไปให้พ่อแม่แล้วพ่อแม่กินไม่ได้แล้วท่านปฏิเสธแล้วเรารู้สึกหงุดหงิดเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ เพราะคนแก่เขาไม่เหมือนคนหนุ่มสาวเขากินไม่ได้เหมือนเราดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องระวังคือคำพูดที่อยู่กับพ่อแม่นั่นเอง ต่อไป ทำให้ท่านภาคภูมิใจในฐานะที่เราเป็นนะ นะ นะ โรงเรียนหนอง สิ่งที่เราจะต้องทำคือเป็นนักเรียนที่ ตั้งใจ เป็นคนโอเคผ่านแล้ว สี่ต้องไม่ทำให้ท่านลำบากใจ